วันนี้เรามีข่าวดาวเคราะห์น้อยนะครับ ใหญ่กว่าตึก Empire State สอง เท่ากำลังจะพุ่งเฉียดโลกกลางเดือนนี้คุณผู้ชม สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ FanFirst Channel มีข่าวที่เราจะต้องจับตามอง ดาวเคราะห์น้อยที่ใหญ่กว่าตึก Empire State กำลังจ่อจะพุ่งผ่านโลกในเดือนหน้านี้แล้ว จะเป็นอย่างไรไปฟังได้นะครับในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป เรามาฟังรายละเอียดในเรื่องนี้กันครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับมีการตรวจพบดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่กว่าตึก Empire State สอง เท่า โอ้ my god นี่ขนาดดาวเคราะห์น้อยนะครับ ถ้าดาวเคราะห์ใหญ่จะขนาดไหน ซึ่งจะพุ่งผ่านโลกในกลางเดือนนี้แล้วครับ เมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ดาวเคราะห์น้อยขนาดมหึมา ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าตึก Empire State ในนิวยอร์กถึง สอง เท่ากันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม จะเข้าใกล้โลกประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านไมล์ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที ตามรายงานของ นาซ่า นะครับ เรียกชื่อหินอวกาศนี้ว่า เจ็ดสี่แปดสอง หรือว่า หนึ่งเก้าเก้าสี่ พี ซี หนึ่ง นั่นเองนะครับ ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางในขนาด สามพันสองร้อยแปดสิบ ฟุต จะพุ่งผ่านโลกด้วยความเร็ว สี่หมื่นสามพัน ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ก็ยังไม่เป็นภัยคุกคามต่อโลกนะครับ โอ้โห ฟังอย่างนี้แล้วค่อยชื่นใจหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ห่างจากโลกมากกว่าดวงจันทร์ถึง ห้า เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งดวงจันทร์เนี่ยนะครับมีระยะห่างจากโลกเราเนี่ยเฉลี่ยเท่ากับ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลเมตร หรือว่า สองแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อย ไมล์นั่นเองครับทั้งนี้นาซาเนี่ยนะครับได้ติดตามดาวเคราะห์น้อยที่รู้จักกันมากกว่า สองหมื่นแปดพัน ดวงเป็นประจำ โดยดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่กว่า สิบ เท่าเนี่ยนะครับที่จะเข้าใกล้โลกครั้งต่อไปก็คือในปี สองพันหนึ่งร้อยห้า แสดงว่ายังมีลุ้นกันอีกนะครับคุณผู้ชม ในขณะที่กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บนะครับที่ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนับเป็นเรือธงสำคัญของนาซาเลยก็ว่าได้ ที่จะมาแทนที่กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลที่กำลังจะปลดประจำการมาพร้อมกับเทคโนโลยีและวิศวกรรมขั้นสูงเลยนะครับ บุกเบิกสู่ยุคใหม่ของวงการดาราศาสตร์ ในช่วงคลื่นอินฟราเรดสังเกตแสงอันริบหรี่ของกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกลออกไปเพื่อศึกษากลไกการกำเนิดดาวฤกษ์และก็ดาวเคราะห์ไปจนถึงการสังเกตดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ซึ่งนับว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ในการศึกษาเอกภพอย่างแท้จริงกันเลยครับ และก็ล่าสุดเนี่ยนะครับไอ้เจ้าเจมส์เว็บเนี่ยก็ได้กางอุปกรณ์บังแสงดวงอาทิตย์ หรือว่า Sun Shield เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นับเป็นอีกขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนที่สุดอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งไอ้เจ้า Sun Shield เนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างสำคัญที่จะช่วยป้องกันรังสีและก็ความร้อนจากดวงอาทิตย์ เพื่อให้อุปกรณ์ตรวจวัดรังสีอินฟราเรดบนกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเนี่ยนะครับสามารถคงอุณหภูมิอันเย็นเยือกที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับต่อการปฏิบัติภารกิจได้ หลังจากนี้นะครับต้องรอเป็นเวลาอีกประมาณ หก เดือน จึงจะสามารถใช้งานได้ครับ หลังจากเปิดใช้งานจะรองรับการศึกษาทางดาราศาสตร์จำนวนมากจากทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงงานวิจัยของนักดาราศาสตร์ไทยที่เข้าร่วมสำรวจด้วยนอกจากนี้นะครับ องค์การอวกาศนาซาเนี่ยนะครับกำลังขอความช่วยเหลือจากนักศาสนศาสตร์ ยี่สิบสี่ คน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการพิจารณาว่าศาสนาต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะครับจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง เมื่อติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้ โอ้ my god เบื้องต้นนี้นะครับมีสาธุคุณดรแอนดรูว์เดวิสันซึ่งเป็นนักบวชและก็นักศาสนศาสตร์ชาวอังกฤษที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์จบปริญญาสาขาชีวเคมีนะครับเข้าร่วมโครงการในชื่อศูนย์ตรวจสอบด้านศาสนศาสตร์ในมหาวิทยาลัยพรินสตันซึ่งสาธุคุณเดวิสันนี่นะครับมีงานวิจัยศึกษาความเป็นไปได้เรื่องมนุษย์ต่างดาวและกำลังเขียนหนังสือในประเด็นนี้นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะวางจำหน่ายได้ในปีนี้โอ้โหเรียกว่าหนอนหนังสือหลายๆคนเนี่ยหูผึ่งเตรียมปูเสื่อรอกันเลยนะครับก็ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้นะครับจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มนุษยชาติอย่างพวกเราก็ลุ้นระทึกกันนะครับเกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยที่จะเข้าใกล้โลกมากที่สุดแต่ทางนาซายืนยันออกมาแล้วนะครับว่าจะไม่เป็นภัยต่อโลกเราฟังอย่างนี้ค่อยเบาใจกันหน่อยนะครับและเราจะรอลุ้นในครั้งต่อไปจะมีโอกาสดาวเคราะห์น้อยเฉียดใกล้โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยกันสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ